สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นอะไรที่อยากแชร์มากๆ เบลจะมาแชร์ประสบการณ์การขอวีซ่าอเมริกาให้ฟังกันนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเบลก็ได้วางแผนนะคะว่าเบลจะไปขอวีซ่าซึ่งตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนะ คือแบบนี้ ได้แล้วนะจ๊ะ ได้มา สิบ ปีก็เลยอยากมาแชร์ว่าเราทำยังไงขอยังไง แล้วเขาถามอะไรบ้างก่อนอื่นเนี่ยคือเบลอะเคยไปเที่ยวที่ประเทศอเมริกา สองถึงสาม รอบตอนเด็กๆนะคะ ซึ่งวีซ่าของเบลเนี่ยขาดหลายปีมากๆแล้วอะซึ่งตอนเนี้ยเขามีกฎว่าถ้าสมมติว่าใครวีซ่าขาดไม่เกิน สี่ ปี สามารถที่จะยื่นเอกสารทางไปรษณีย์ไปขอวีซ่าใหม่ได้ ซึ่งเนี้ยมันสบายมากแต่คือเบลเกิน สี่ ปีแล้วไงแต่ก่อนหน้านี้วีซ่าที่เคยได้มาเนี่ยมันก็หายหายไม่รู้หายได้ไง แต่คือมันหายไปมีวีซ่าประมาณ สอง อันหรือ สาม อันนี่แหละคือจำไม่ได้แล้ว แต่คือคือเป็นวีซ่าที่อยู่ในเล่มที่พาสปอร์ตมันหายมันทำให้เราไม่สามารถที่จะเอ่อยื่นไปได้อ่ะก็ไม่เป็นไรหายไปแล้วก็หายไปก็คือไม่เป็นไรเราก็ตั้งต้นใหม่ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าเบลเนี่ยใช้เอเจนซี่ในการที่จะช่วยยื่นเอกสาร ซึ่งด้วยความที่เบลเป็นคนที่ไม่เก่งในเรื่องของเอกสารเบลก็เลยให้เอเจนซี่เนี่ยเขาช่วยดีกว่า ก็คือเขาจะช่วยกรอกเอกสารนะคะ ที่ชื่อว่า ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ให้เรานะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยที่จะขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยก็คือจะต้องกรอกทุกคนคือมีชื่อที่อยู่ทำงานที่ไหนเรียนที่ไหนจบจากที่ไหนมาตอนนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ไปเที่ยวกับใคร แล้วจะไปทำอะไรอยู่โรงแรมไหนพักที่ไหนไปกี่วันโดยพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งให้เรากรอกตามจริง ก็ทางเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะกรอกให้เราเราก็แค่บอกข้อมูลเขาไปเขาก็จะเป็นคนที่จะไปจองคิวให้เราว่าเราจะไปสัมภาษณ์เมื่อไหร่พอได้วันเวลาเขาก็จะมาบอกเราว่าเราได้เมื่อไหร่อะไรแบบนี้ซึ่งเบลได้ประมาณช่วงกุมภาที่ผ่านมาต้องบอกว่าตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากแล้วก็เครียดอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบเราจะได้ไหมแต่ว่าคือคนหลายๆคนก็บอกเออได้แหละทำไมอะก็เคยไปมาแล้วน่าจะไม่มีปัญหาหรอกบางคนที่แบบว่ามีอาชีพที่ดีมากๆ อย่างเช่น บางท่านเป็นคุณหมออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เลยเพราะเขารู้สึกว่าเออชีวิตที่เมืองไทยดีอยู่แล้วจะไปอยู่ที่นู่นทำไมอันนี้คือฟังมา แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงกับทางครอบครัวของเบลก็คือ ตอนนั้นที่ตอนเด็กๆที่ไปอเมริกาเนี่ยในครอบครัวนี้คือมีทั้งหมด สี่ คนคุณพ่อคุณแม่เบลแล้วก็พี่สาวคือทุกคนอ่ะยื่นขอวีซ่าอเมริกาพร้อมกันพอยื่นไปเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันเป็นครอบครัวมันก็ควรที่จะได้ทุกคนถูกป่ะแต่ว่าพ่อได้แม่ได้เบลได้แต่พี่สาวไม่ได้อ้าวทำไมอ่ะเราก็เลยแบบเอองงแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออจริงๆแหละมันอาจจะเป็นเรื่องของดวงด้วย ถูกปะล่ะก็เลยเตรียมเอกสารให้พร้อมที่สุดเท่าที่เราจะพร้อมได้ ซึ่งเอกสารที่เบลเตรียมไปเนี่ยนะคะก็คือมีใบรับรองการทำงาน เราทำงานที่ไหนได้เงินเดือนเท่าไหร่ทำมากี่ปีแล้ว มีใบรับรองจากธนาคารนะคะก็คือเป็น bank statement นั่นเอง แล้วก็มี bank guarantee ด้วยนะคะ ก็คือ สอง อย่างนี้ก็คือต้องขอไปเสียใบละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทไปขอปุ๊บก็คือจะได้เอกสารกลับบ้านเลยไม่ต้องรอนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เบลปริ้นไปก็คือเบลปริ้นแบบหน้า ไอ จี ของเบลไปว่าเบลใช้ ไอ จี ชื่ออะไรใช้โซเชียลมีเดียเดี๋ยวใช้โซเชียลมีเดียชื่ออะไรจะมี ไอ จี มี YouTube TikTok แล้วก็จะมี Twitter แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นหลายๆคนรีวิวว่าจะต้องเตรียมไปอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าทีมันก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าเข้าไปข้างในปุ๊บเขาจะไม่ให้เอามือถือเข้าไป เขาจะเก็บมือถือเรา เพราะฉะนั้นคือเบลก็เลยคิดว่าเบลน่าจะต้องปริ้นรูปที่เคยไปเที่ยวตามประเทศต่างๆมาด้วย อันนี้เบลก็ปริ้นมานี่ ที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยเราปริ้นไปเป็นเอกสารในการที่แบบเป็นการยืนยันว่าเราได้ไปเที่ยวที่ประเทศอื่นมาจริง ๆ อันนี้ก็คือโซเชียลมีเดียที่เบลปริ้นไป และอีกอย่างหนึ่งที่ปริ้นไปก็คือรายละเอียดของการทำงานไปด้วยว่าเราทำงานอะไรบ้างมีหน้าที่อะไรแบบเนี้ยก็คือเอาจริงๆมันเป็น part ที่สำคัญ เพราะว่าเวลาเขาแบบเรียกถามเรียกคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็สามารถที่จะยื่นเอกสารไปให้เขาได้ ก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือเราก็จะต้องวางแผนการเดินทางก่อนเพราะว่าเราสัมภาษณ์ค่อนข้างเช้า เอาจริงๆมันก็ไม่เช้ามากหรอกแต่สำหรับบ้านอยู่เพชรเกษมแบบคือมันไกลมาก เพราะว่าสถานทูตอเมริกาเนี่ยมันอยู่ถนนวิทยุ แล้วเพชรเกษมไปวิทยุแล้วไปถึงตอนประมาณแบบเก้าโมงไม่เกินเก้าโมงครึ่งเนี่ยแปลว่ามันเป็นเวลาที่ค่อนข้างทรมาน คือก็จะต้องวางแผนการเดินทาง เพราะฉะนั้นก็คือเบลก็จะตื่นค่อนข้างเช้ามากๆ แล้วไปถึงแล้วไปจอดรอตรงนั้นเลยดีกว่าก็คือไม่อยากเจอรถติดอะเอาเป็นว่าออกแต่เช้าก่อนรถติดแล้วก็ไปถึงจอดรอไปทำอะไรไปแต่งหน้าบนรถไปทำผมบนรถพอถึงเวลาก็ค่อยเดินเข้าไปที่สถานทูตสถานที่จอดมีอยู่ สอง ที่ด้วยกันคือ หนึ่ง อยู่ตรงอาคารสินธรนะคะ เป็นอาคารที่อยู่ตรงข้ามสถานทูตอเมริกา เดินไปไม่ไกลประมาณแบบไม่ถึง ห้า นาที ค่าจอดรถอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง อย่างเบลอะเบลไปจอดอาคารสินธรพอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะมีร้านค้าร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างในอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปเข้าร้านสะดวกซื้อซื้อของ แล้วก็สแตมป์บัตรจอดรถได้ จอดฟรีกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงว่าไป ถ้าอีกที่หนึ่งเนี่ยไม่อยากข้ามสะพานลอย ก็สามารถที่จะจอดที่อาคาร ซี พี เอฟ ได้นะคะ ก็คืออยู่ติดกับสถานทูตเลยเอ่อค่าจอดชั่วโมงละประมาณ สองร้อย แต่เบลเนี่ยก็คือไปจอดอาคารสินธรอย่างที่เล่าไปแล้วไปซื้อของแล้วก็สแตมป์บัตรเบลจอดประมาณ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยเสียค่าจอดรถไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท พอถึงเวลาเขาเขาก็จะต่อแถวเช็คคิวว่าเราเป็นคิวที่ได้วันนี้จริงไหมคิวกี่โมง แล้วก็ค่อยเข้าไปสแกนตัวการสแกนตัวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เอาของอิเล็กทรอนิกส์ออกให้หมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสื่อสาร สายหูฟังบลูทูธนาฬิกาสมาร์ทวอชไม่ได้เลยให้เอาออกไปให้หมดเลย ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาออกไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ก็คือแบบเหมือนวนแถวใหม่อะค่ะถ้าสมมติว่าใครชอบพกก็คือเก็บไว้ที่รถก่อนเลย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยจะไปฝากใครมันก็ไม่ได้อะลำบากเนาะแต่ก่อนที่เขาจะสแกนตัวเนี่ยเขาก็จะให้ฝากมือถือไว้ก่อน ก็เดินเข้าไปสแกนตัว พอเขาเช็คว่าเราไม่มีอะไรที่แบบว่าเขาไม่ให้เข้านะเขาก็จะปล่อยเราเข้าไป คือเข้าไปเนี่ยจะมีคนบอกตลอดจะมีป้ายบอกตลอดว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งคิวของเบลเนี่ยอยู่ที่เก้าโมงสี่สิบห้าเบลก็คือเข้าไปประมาณเก้าโมง นิดๆเพราะตอนแรกอะอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าบางถ้าสมมติเราเข้าไปเร็ว เราก็อาจจะได้สัมภาษณ์เร็วเพราะคิวมัน run เร็ว ของเบลเนี่ยเข้าไปประมาณเก้าโมงสิบห้ามาได้สัมภาษณ์ประมาณ สิบโมงเกือบ สี่สิบห้า พอถึงคิวเรียกเก้าโมงสี่สิบห้าคือตื่นเต้นมากอะทุกคนหลังจากนั้นเราก็คือรอเข้าคิวเรียกสัมภาษณ์ เป็นผู้หญิง สอง ท่านและเป็นผู้ชาย หนึ่ง ท่านณจุดที่เราไปรออย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าคนนี้สัมภาษณ์ยังไงหน้าต่างนี้สัมภาษณ์ยังไงหน้าต่างนี้สัมภาษณ์ยังไงใช่ไหมคนแบบโดนปฏิเสธค่อนข้างเยอะ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นแนวแบบเป็นน้องๆที่จะไป work and travel เหมือนตอนนี้เขาค่อนข้างเคร่งเรื่องการ work and travel แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ซะทั้งหมดนะ เบลก็เห็นคนที่ได้ก็หลายคนเหมือนกันนะ คนที่ไม่ได้ work and travel แล้วไม่ได้ก็มีเหมือนกัน คนสัมภาษณ์เป็นผู้ชาย ท่านก็คือน่ารักแบบมาก ๆ เลย เอาจริง ๆ เบลเข้าไปเนี่ยเบลโดนแค่ สามคำถามเท่านั้นแล้วเบลแบบได้วีซ่าเลยคำถามแรกของเขาเนี่ยก็คือไปที่ไหนอ้าไปชิคาโกค่ะ สอง ไปกับใคร ไปกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ พูดอย่างนี้โดนโดนปฏิเสธแน่นอน ไปกับเพื่อนค่ะ อ่ะ ขอเอกสารหน่อย อ่ะเราก็ยื่นเอกสารให้เขาไป ยื่นพาสปอร์ตไป แล้วยื่นพาสปอร์ตทุกเล่มที่เรามีนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแบบข้อมูลได้วีซ่าที่ไหนมาบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนมา พอยื่นเสร็จปุ๊บเขาเปิดคีย์ข้อมูลก็แบบหนึ่งแล้วเขาหันมาถามเราว่า เคยไปแล้วนี่ ใช่ค่ะ มีประวัติอะไรไม่ดีปะวะ <laughs> บอกอ๋อไปกับครอบครัวค่ะ แล้วเขาก็พยักหน้าทีหนึ่ง แล้วเขาก็ทำคอมอยู่อีกแป๊บนึง แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตเล่มเก่าเรากลับมาตรึ้งแล้วเราก็ถามว่า อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะเขาก็ตอบว่า yes yes คือแบบวินาทีนั้นคือแบบ yes แบบอ่ามันดีใจมากอะทุกคนเขาว่าโอเคให้เรารอพาสปอร์ตอีกประมาณวัน สอง วันนะ เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้ที่บ้านก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบแล้วแต่คนที่สัมภาษณ์เราเลยนะคะ ว่าเขาจะขอดูเอกสารอะไรบ้าง จะถามอะไรบ้าง คือมันไม่แน่นอนเลยแต่ว่าขอแนะนำให้เตรียมเอกสารไปให้ครบไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะต้องเอาเอกสารอะไรแสดงให้ท่านดูบ้าง เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะขอวีซ่าอเมริกานะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะทิ้งเอาไว้ข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe ให้เบลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สู้ๆนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย